ใครที่อยากปัดขนตาให้สะพรึงแบบมารีน่าต้องหยุดดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการปัดขนตาให้ค่ะอันดับแรกคือสำคัญมากคือการดัดขนตา
ก่อน ค่ะ
จะปัดขนตาให้สะพรึงแบบนี้นะคะ
ตา
ต้องดัดขนตาที่ชิดโคนขนตาเลยขนตามันแบบหักขึ้นมาเลยค่ะ
ขน
ก็สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งต้องใช้มาสคาร่าที่สามารถล็อกขนตาอยู่ด้วยค่ะไม่งั้นระหว่างวันมันก็จะตกลงมาอีกมาสคาร่าเมอร์เลสกาเป็นมาสคาร่าที่มารีน่าหยิบใช้ออกงานบ่อยมากมันล็อกขนตาอยู่จริงๆ
ค่ะ เพราะว่า อีก มาก
แต่แค่มันล้างออกยากตอนปัดอันดับแรกนะคะ
ยาก
จะขยี้ที่บริเวณโคนขนตาตรงที่เราดัดขนตาก่อนเป็นการล็อกขนตาให้มันงอนอยู่แบบนั้นจากนั้นก็จะจุ่มเนื้อมาสคาร่าอีกทีนึงนะคะมาปัดที่บริเวณปลายขนตาอีกทีนึงนะคะ
คะ
เพื่อเป็นการเพิ่มความยาวของขนตาในคลิปตอนปัดมารีน่าไม่ได้ตัดนะคะมารีน่าเพิ่มความเร็วเอาเพื่อให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยคือมารีน่าเคยใช้ตัวนี้ไปปัดให้คนขนตาน้อยคือมันเหมาะมากเพราะว่ามันไม่มีขนขนแปรงใหญ่ๆบางทีมันไปทิ่มตาแล้วมันทำให้เลอะได้ไปดูชัดๆเลยค่ะระหว่างข้างที่ปัดกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดมันเป็นไงเห็นปะมันต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยอะถ้าใครที่อยากถ่ายรูปให้ขนตาดูสะพรึงขึ้นกล้องแบบนี้นะแนะนำให้เอาวิธีนี้ไปใช้เลยค่ะใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าซื้อดีไหมใช้ดีไหมอะลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยค่ะใครที่ได้ไปแล้วแล้วปัดไม่ได้แบบนี้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะตอนนี้เอาคลิปตอนเที่ยงคืนมาฝากคนดูนะอันนี้ขนตายังไม่ตกเลยอะในเรื่องความเยิ้มความแพนด้าส่วนตัวของมารีน่าไม่เยิ้มไม่แพนด้าเลยนะคะใครที่ตามันมากๆอาจจะมีเล็กน้อยค่ะใครที่สนใจกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
คะ เลย ขน ได้ ปัด อ่ะ ค่ะ คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ